ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่ภานะคะงวดที่ผ่านมาแม่ภาให้แบบนี้นะคะ ให้วิ่ง9กับ8บนล่างนะคะ เลขออกข้างล่าง59นะคะ เพิ่นให้93 94เลขออก9559นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567นะคะแม่ภาจะให้เป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้ย
เป็นคือโชคดีแท้ได้เลขหน้า
โอ้ยจังว่าติ่มกันกันนะ
แสดงว่าเลขยังเต็มอยู่มันประมาณนี้ยังมีหมดทุกโตนบ่
แม่นจ้ะแม่นมีหมด
เมื่อใดสิไปพัท
ยกเว้น 2 3เด้ไปมือแรงนี่แหล้ว
อ๋อโอ้ยเกือบมันหนูมาบ่ทันตอนนี้
2 3 มันดังเนาะ 0 2 3
เลขแม่ภาก็ ให้94 93พี่น้องเอ้ยออก5995ให้วิ่ง9วิ่ง8เลขก็มา9อีหลีเนาะ59ไปพุ่นฝันบ่แม่ถือบ่งวดว่าหั่น
ได้หลายบ้าง
ที่เราสิฟัง
ได้หมื่นกว่าบาท
จักว่าสัวหรือบ่สัว
นั่น
ได้
ได้หมื่นกว่าบาท
259
ได้หาเก้า
คือ 259
ได้ 56 ลูก
อย่าบอกได้ว่าผีอยู่หั่นบอกอีก
ก็บอก65
ได้259วันนี้บ่ซื้อบ่ซื้อบ่ตัด
65 วันนี้เราไปจับ ลอตเตอรี่
เฮ้ยตอนหนูโทรไปโอนเงินให้นั่น
ได้ 95 ได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ได้เว้ากัน
บ่ได้เว้าโอ้ยจังซี่แล้วแม่จักแพงเฮ็ดหยัง
แม่นบ่ได้เว้ากันมื้อนี้เว้ากันติ
อย่ามาไปกินเลี้ยงไง
ลูกค้า มีฮอดหลักฐาน
แอบมาขายลอตเตอรี่
เลขเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
ตัวไหนแม่
งวดว่าหันเดือนเก้า
106
ก็เลยว่าให้ประกบเอาก็ประกบบ่ได้นี่
งวดนี้
ประกบยามใดแม่น
วัน
ว่าหันเดือนเก้า
นี้มา 8 8กับหยังแม่
จ้ะ เฮ้ยประกบมันบ่ถือว่านนทิยา
เอาก็เว้ามาโลดบ่ถือก็แต้มเดียวเขาเจ้าถือบ่แล้ว
อืม
บ่ถือบ่ถือ
นั่น
ให้9บอกว่านี่
ได้แปด
โอ้ได้8
แม่นจ้ะ ได้แปดเด่นแปด
อืมจักสิ8
ลักสิแปดหยัง
86
เอาน่ะ
พ่อนี่วะ
นั่น
พ่อเขาก็แบบ
นั่น
เข้า
อืม
งวดวังหันอัตลา
เอา คักๆนะอย่าให้เย็กได้นี่ก็เย็กข้างหนึ่งเลยดิ
งวดวังหันอัต
เอาผู้ใดกะ
ลอตเตอรี่ไว้ 665ก็จะว่าบ่ซื้อ
จ้ะ
ได้ได้พ่อ
ใต้ดินนั่นสิบ่เพิ่นรวยแล้ว มันเลยออก665
เมื่อใกล้มือเลขสิว่าน่ะ บอกอีหลาโทรหา
อืม
เลขสองตัวปตาถึงสุงวด
อืม
เนาะแม่มันจะออกแปลกๆได้แม่วันนี้
ฮะ
จะออกแปลกๆนี่เหรอ
โทรมาหาข่อยนี่แหม่บอกอีหลาโทรมาว่าอาจะได้ตัวไหนมาหันได้59 259 ซื้อมา259บ่ซื้อสองบ่ซื้อ 59เลย
ก่อนนะคะ
หวังรวยเนาะเอาแต่3ตัว2ตัวบ่เอาแม่ภาแม่
เจ้ามือว่า
คันแม่ภาหวังรวยแม่
เจ้ามือว่าคือบ่ตัด สามบินนั่นเลย
อืม
ในโทรศัพท์นี่คือซื้อสอง อันลง259เมื่อเจ้ามือหลายๆ
ได้บอกกัน FC อยู่ทางพัทยาบ่บัด
อันมันไกลมือแม่
เออบ่ได้บอกไว้เลย
เวลาบ่หลาย
แต่งวดนี้ให้วิ่ง8เอ้าแป้งถือกล้องเฮาสิ
จ้ะ เออให้วิ่งแปด
วิ่งแปด
เขียนให้เฮาสิ
จ้ะ
ตัวเดียวคอรอเนี่ยบ่จ้ะ
เขียนให้
นะ
แปดยังเหรอฮึแม่น81ข่อยติฮึ
ซ่องใส่เพิ่นเด้อ
แต่ว่ามัก82
มา82
เรื่องนี้ได้มันจะออกบ่ออกมัก 82
เอ้าก็บ่รู้เนาะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าแต่เลขสิออกหยังแม่นจ้ะ
นี่เด้องวดที่ผ่านมาให้ FC ตัวเบิ่งเห็นบ่ของโตไหมของเฮาเบิ่งแล้ว เพิ่นให้วิ่ง
เดี๋ยว
แล้ววิ่ง 9
เก้าวิ่งแปดบนล่าง ให้93 94มันออกหาเก้าล่างเห็นบ่
แม่น
วันนี้ให้วิ่งแปด
เดี๋ยวนั้นว่ามันออกกันมันออกยังไงมันออกหาเก่าเนาะ
ออกหาเก้า
เอาแล้วเบิ่งน้ำเพิ่นใบแดงจึ้งครึ่งวงแดงจึ้งครึ่งอยู่ว่างั้น
เต้ เต้อ้าว เขาเย็นแขว
82 81
วิ่งแปด
80 จ้ะประกบ
บนล่าง
แม่นตัวประกบมันมี2มี1มี0
82
เดี๋ยวหัดผู้เพิ่นนั้นแต่
แปดยังก่อน
81
เพิ่นจังซั่นอีหลีพุ่นน่ะโอ้โต
81 แปดยังอีกเนี่ย
80
80
คันว่าศูนย์ดับก็เว้าก็ได้
หนูก็อยากได้ลอตเตอรี่ได้81
เน้นตัวได้ไหม
หนู
เน้น 82 มัก82
บอกเลยเด้หนูอดเอาอะหนูซื้อแล้วมันเคลื่อนแม่เลขอะ หนูก็เลยบ่อยากซื้อ
คือกัน
แต่ว่าจักสิออกบ่ออกเด้อ
อีหลี คันหนูบอกผู้อื่นบอกได้แต่ว่าเจ้าของซื้อปุ๊บแล้วมันเคลื่อนปั๊บหนูก็เลยสงสาร
ได้สิลูก
แล้วก็จะซื้อน้ำเพิ่นแม่น
FC แหม
นี่
บ่
เออหนูให้ FC
เอาไว้แล้ว
กันซื้อน้ำเพิ่นบ่ได้
หนูซื้อดีกว่าแม่จ้ะ
บ่ได้ตัวงวดนี้เอาไว้เลย
เออ
ไปมาเบิ่ง
บ่ได้คำซัวเฮาบอก18สิมันก็สิออก19ยังมันสิไปจังซี่เด้
เพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้แล้วพะนะ
ไส
582
แสดงว่าฝันแล้วดินี่เอาไว้แล้ว
เพิ่นมักตัวนั้น
มักตัวนี้เด่น8เพิ่นก็
อือ
วันนี้ให้วิ่งแปดตัวเดียว
จับ8 ใส่เลย
จ้ะ
เพิ่นมักตัวนั้นเพิ่นเลยเอาไว้ตัวนั้น
มักตัวนี้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่ผ้าว่าให้วิ่งแปดตัวเดียวบนล่าง
ได้8ตัวเดียว
จับคู่ให้82 81 80เน้น82หางเดียวโคโล ทั้งเว้าทั้งกินไอติมเขาครับ
เอาคักๆเลย
โอ้ยเป็นหวัดเป็นหวัด
เลขเข้าคักๆใส่อันนี้
ต้องบอกถ้าเกิดนั่นเนี่ยมาท่อมกินเนาะ
เว้าหยอกเว้าหยอก
เด้อพี่น้องอยู่นั่นน่ะ
ว่ามา
บ่สุเทียสิมาเอานำแม่ผ้าได้หาเก้านะบัดได้แตะเก้าหาเนาะงวดว่าหันเนาะแล้วงวดนี้มันยังบ่บุ
จ้ะ นั่งอยู่ นั่งมาเลยเรียกนั่นไปใส่มาใส่
โอ้เลขยังบ่ถูกโตบ่
นะ
ไส
ยกเว้น23
มันก็แนมหา
23 ยกเว้น
อ๋อ 23 เขาเจ้า
23เป็นเลขดังเลขกันเลขอะไรเรียก
เลขอ๋อจ้ะ
เออเด็กน้อย
แล้วตัวอื่นยัง
ใช่ล่ะ74เนี่ยบอกว่ายังบ่ถูกโตคือบ่
โอ้
บ่มีมี
มี 74 อ้าว
74เบิดเหลือแต่
แต่เหลือแต่
74ก็บ่มี
47 จ้ะ
47 นี่นะ
แต่47เขาเจ้าเออแม่นๆ4 74หมด เรื่องมาแต่ไสนี่74นี่
โอ้หลายสำนักโพด
ยังว่ามันดังเกตะมือเมดมือ
เลข อาจารย์แท่นเลขอาจารย์ปริศนาเนาะน้องแป้งเนาะ
จ้ะ เลขมันชนกันหลายสำนักอยู่จ้ะ
อืม
มัน
ฟังรายชื่อรับเงินนะคะ
นะคะ สรุปแนวทางของแม่พา
ลูกค้าข้างนอกฟังรายชื่อรับเงินช่องที่5 นะคะ
งวดนี้สิโทรไปเอาโค้งสุดท้ายอยู่เด้อ
มันคล้ายๆกับว่ามัน บ่คล้ายๆกับว่ามันสิขึ้นบน
คุณอรุณสิงหาราม คุณอรุณสิงหาราม
82 จังว่าฟังอยู่
คุณพี่กมลสุข
เน้นบนบ่
จักคือจังคือว่ามันสิไปบนเนาะคือจังได
สิริ
เพิ่นให้วิ่ง
หัวหันมาล่างแล้วแหม
คุณต่อยโคตรโสภ
เก้า
แมนมาลาง
า
248059โอ้
ห้าออกห้าออกรางวัลที่ใดก็เอาเบิดแล้วล่ะ
8059 ถ้าออกวันที่หนึ่ง
มาเลยเหมือนข้างหลังนี่
จักใบอ่ะสอง
สองใบ
โอ้
ซื้อนี่ล่ะเลขของแม่ภากับเลขนนทิยามีส่ำนี้เด้อพี่น้อง ซื้อเลขตัวเก่า
ฟ้าได้ฮอดที่ตัว
ฮอดสี่ตัวเลยจ้ะ
ได้ฮอดสี่ตัวเพราะทะเบียนรถมันเป็น8059เด้
อ๋อ
ให้ FC เบิ่ง แม่ภาอย่าลืมเด้อโค้งสุดท้ายหนูสิไปอยู่เด้อเออหนูสิโทรสัมภาษณ์อยู่เด้อเพื่อภูมิอยู่อั่นบ้านแม่เพิ่นให้อีกงวดว่าหัน259เลยบ่
จ้า จ้า จังโทรหาเด้อ จ้า
ยามใดก็เลขออกแล้วจั่งเว้า
สิเบิ่ง สิให้เบิ่งสิว่าตัว อันราคา
จะบอกเด้อว่าเอาบิลเลขมาเบิ่งมันผิดกฎหมายมันเบิ่งบ่ได้
เออบ่เสียเจ้าเบิ่ง
เบิ่งหยัง
ข่อยซัว ข่อยซัวหลายข่อยซัวหลายข่อยซัว
พ่อบ้านอยู่เรือนจ่มบ่บัดนี้
จม
ว่าแล้วเป็นหยังคือเฮ็ดให้เพิ่นจ่มยามใดก็ซื้อแต่สามตัวสองตัวบ่เอา ห่าลางเที่ยก็สิเอาหกตัวสามตัวบ่เอา
ว่าอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นไปโค้งสุดท้ายบ่ได้บอกแหม 259 ผีอยู่ภูมิบอก
แม่ อาจจะเบิ่งทางพี่ก็ได้ อันสิบ่เสียข้อย
โอ้ยนี่ไงโอ๊ยเบิ่งบ่ได้บิลเลขพี่น้อง 259สรุปแนวทางของแม่ภาเลขวิ่งเลขแล่นวิ่ง8ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่าง82
เอารถเจ้า
81 80เน้น82นะคะ เลขนนทิยากับมีส่ำนี้ล่ะค่ะ
บ่ อัน
8059นะคะ
บ่แม่น บ่แม่นโทรซื้อเจ้าเดียวกันเด้
หึ
บ่แม่นโทรซื้อเจ้าเดียวกันมีสามเจ้า
เออตั้งสามเจ้าบ่ตัดจักเจ้า59บ่เอาเลยเอาแต่สามตัวอ้อยต้อยป้าเป็นแต่เป็นลมแท้แม่
259 ว่าแต่ออกมาปากก็บ่ได้
อุ๊ยเนาะแม่ระวังด้วยนะเอาแต่เลขสามตัว
มั่นใจว่าเลขเจ้าของมาเก่า บ่ฮู้ว่ามันสิลงล่าง
เออแม่นอยู่ อ๋อคิดว่ามันมาบน
คันฮู้ว่ามันสิลงล่างเอาแล้วหาเก้าลอตเตอรี่บ่เหลือดอกอยู่ในแผงน่ะเนาะ
โอ้ย
มั่นใจว่ารางวัลที่หนึ่งพุ่นเด้
เอาละงวดนี้82นี่มั่นใจบนหรือล่างนี่
มั่นใจมันสิไปบนไหม
มั่นใจบน
จ้ะให้เขาเจ้าซื้อล่างบนไว้โลดเนาะ
ฟังเด้อพี่น้อง ล่างบนไว้เลย
เออลอตเตอรี่ซื้อไว้เลยลอตเตอรี่เห็นอยู่ไส
จ้ะ FC ส่งหมานกับแนวทางของแม่ภานะคะแม่น้องระดา เพิ่นเห็นนี่หยัง
โอ้ยเบิ่งทะเบียนรถเจ้าของ
ตัวใด
มันมีอยู่บ่568
5568
5568อันนี้คือ586กันน่ะ
บ่มีคะแนนมึงนะจ๊ะ
จ้ะ บ่มี
นี่เด้ โอ้5568นี่เด้
นี่
5566
68นั่นเด้ แม่นบ่กัน568แต่ว่าบ่มีมันก็บ่มีทั้งสี่ตัวละ
มีสี่ตัว
บัดว่าหันนนทิยาก็ฟุกเนาะ <laughs> ได้สี่ตัวไหม
อืม
8059เถอะ
แม่น
ฟุกขนาดเลยล่ะเนาะยังมีฮอดสี่ตัวว่ะ
ถือรางวัลใดบุ รางวัลที่สองรางวัลที่สี่บุ
ยังว่าใดเก่าโลด
มาหยังล่ะมึงตามรถซาเล้งเขานะมึง
เอาเบิดเอา
รางวัลตัวใดก็
เดี๋ยวมึงกู
เบิดเอา
เอา
เพื่อรถให้โชค
เนาะ ให้เป็นโชคโลดมาซื้อนำ
แม่น
คืองวดนั้นมาซื้อนำยังก็ได้เลขท้ายสามตัว
แม่น ได้สามตัวท้ายงวดนั้น
เอาของพญาย
สามตัวท้าย
679 เพิ่น
ของปูพอวอนเพิ่นซื้อไปในห้อง95ก็หาแตะสุดใบไหมมันออก59
อ้าวให้ FC ส่งมันกับแนวทางของแม่พานะคะ
แต่ว่าก็กลับ28ไว้นี่เด้อ
เพิ่นก็สิซื้อไปกลับนี่แหละ
ย่า
ผู้ใดสิซื้อตรงๆเนาะ